อืมใครมีอีกไหมคะคำถามหนึ่งอีกสักหนึ่งคำถาม คุณครูสอนวิชาอะไรนะคะคณิตใช่ไหม
อ๋อผมสอนวิชาภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะคะเออภาษาอังกฤษใช่ไหมเออภาษาอังกฤษนี่ก็ต้องใช้เยอะนะ
ครับ
แต่ถามว่าที่คุณสอนน่ะเด็กได้ใช้ภาษาอังกฤษไหม
ก็เคยไม่ได้ใช้เลยครับ
อ่า นั่นสิเราก็ต้องพลิกวิธีสอนใหม่ว่าสอนยังไงให้นะคะการใช้ภาษาอังกฤษมาอยู่ในชั่วโมงการสอนการเรียนภาษาอังกฤษเนาะเมื่อเช้านี้อาจารย์เดินผ่านมาก่อนจะมานี้ครูฝรั่งพานักเรียนออกไปออกกำลังกายที่สนามเต็มเลยแล้วเขาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วอาจารย์ก็พลิกนะแทนที่ครูพละจะสอนเด็กพายเรือของเรามีสอนเด็กพายเรือเราให้ครูภาษาอังกฤษประถมทั้งหมดสอนเด็กพายเรือโอ้โหสนุกมากเลยคือครูภาษาอังกฤษก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อวิธีการสอนภาษาอังกฤษให้เด็กได้ใช้ภาษาอังกฤษคือมันต้องอาศัยสถานการณ์เราต้องสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นโอ้คุณจะไปอยู่ในเรือนี่ถ้าคุณทำไม่เป็นเนี่ยมันตกน้ำตกท่าแย่เลยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องแบบสื่อสารกันได้อย่างดีมากเลยนะคะอันเนี้ยเห็นไหมเราต้องอาศัยสถานการณ์คุณครูอาจารย์ถึงบอกว่าคุณครูต้องพยายามเป็นมีกุศโลบายเยอะๆมีอุบายเยอะๆมีมุกเยอะๆเนาะอย่าไปสอนแบบเดิมๆถ้าคุณกลับไปคุณสอนแบบเดิมนะเด็กก็ยังใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ถูกไหมเปลี่ยนเลยค่ะคุณครูค่ะไม่ต้องไปเกรงใจผอเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ <laughs> นะเออไปบอกผอเลยเนาะผมจะเปลี่ยนแล้วครับนะชั่วโมงภาษาอังกฤษผมแล้วเขาก็มีพาทำอาหารนะเราให้ครูภาษาอังกฤษพาทำอาหารพาเล่นกีฬาพาพายเรือนะคะเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์จริงตลอดเนาะสนุกมากเลยนะแล้วเราต้องพูดภาษาอังกฤษกับเด็กตลอดเวลาเราไม่พูดภาษาไทยเลยในชั่วโมงนั้นๆไม่มีภาษาไทยเลยนะคะแล้วปรากฏเด็กเร็วมากเลยนะเด็กเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่เหลือเชื่อนะเร็วมากเลยค่ะคุณครูลองดูคุณครูมีนะคะเชิญค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ คือยังไม่สอบถาม เพราะว่าวันนี้คล้ายๆกับว่าเราทิ้งข้าวเหนียวที่ศรีสะเกษแล้วกำลังจะมาทานข้าวที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากสอบถามว่าท่านอาจารย์จะยังอยู่กับเรา ในตอนท้ายไหมครับ
ตอนท้าย
ครับ
อยู่ค่ะ
ถ้าอยู่
อยู่
เราคงจะเกิดตรงที่เราได้ชิม
ได้ถามอีกทีหนึ่ง โอเค
ข้าวผัดที่กรุงเทพก่อนนะครับ
ได้ได้ได้ โอเคค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คืองงรวมไปหมด ขอให้ชิมก่อน ขอให้ได้ดูก่อนได้ไหมครับ
งงงง งงแน่นอนค่ะ
ครับ
ถ้าท่านเกิดการงงเนี่ยดีแล้ว แล้วก็เกิดความสงสัยเนี่ยดีแล้ว แล้วก็รีบรีบหาคำตอบนะคะ
ครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
แต่วันนี้เราหอบคำว่าศรัทธา
ค่ะ
มาจากศรีสะเกษ
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ดีค่ะ
โดยเราสรุปสกูลคอนเซ็ปต์วันนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าให้คุณครูได้ลองชิมดูก่อนว่าอะไรคือองค์รวม
ก็ต้องให้ชิมอยู่แล้วค่ะ
ครับ
นะ ยินดี <laughs> ยินดีค่ะ มาเพื่อเพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ ก็ทั้งหมดคำถามแล้วก็ขอให้ เอ่อ เอ่อ คุณครูมัธยม เอาออกมาข้างหน้าเลยค่ะ ออกมาข้างหน้า ครูมัธยม สามท่าน จะพาไปที่ไหนบ้างมาอธิบาย ครูเอกก็อยู่ใช่ไหม ครูเอก โอเค ก็มีครูคณิตศาสตร์เยอะเนาะ ที่จริงก็น่าจะกระจาย ค่ะ งั้นเราพบกันนะคะ
ครับก็เดี๋ยวเราจะไปรวมที่ที่ที่ลานอิฐก่อนนะฮะแล้วก็จะเดี๋ยวจะพาไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปโรงเรียนละไอ้ยห้องละสามคนใช่ไหมห้องละสามคนแล้วก็จะไปดูชั้นมหนึ่งมสองมสามแล้วก็จะมีวิชาเรียนทั้งบูรณาการคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะฮะทีนี้
มปลายมีไหมคะมปลาย
มปลายไม่
ครูเอกไม่ได้อยู่ที่ม
ครูเอ๊ะครูเอก
ตอนนี้อยู่มสาม
อยู่มสามครับอาจารย์นะนะแล้วก็คือตอนตอนไปดูเราก็จะมีโจทย์คือเราก็ถ่ายรูปไว้ด้วยนะถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้แล้วเราก็เดี๋ยวจะเอาเอาคลิปใช่ไหมแล้วก็แล้วก็มาตั้งโจทย์นะตั้งโจทย์ที่ถ้าอาจารย์มาพัดพูดถึงเมื่อเช้าอาจารย์จำจำทันไหมฮะเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงว่าเอ๊ะเราไปดูเรื่องอะไรนะฮะที่ถ้าถ้าถ้าจะไปดูในห้องอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับที่อาจารย์มาพัดพูดถึงฮะฮะเรื่องการจัดการใช่ไหมอ่าการจัดการยังไงครับ คือให้เห็นความสัมพันธ์ใช่ไหมอ่ารูปแบบนะฮะการจัดการเรียนการสอนความสัมพันธ์ของครูใช่ไหมประเด็นที่ครูได้พาเด็กได้ทำงานใช่ไหมได้ได้เรียนรู้ใช่ไหมอ่าเรื่องความสัมพันธ์วิธีการนะขั้นตอนใช่ไหมของให้เห็นนะให้เห็นมิติสัมพันธ์ของระหว่างครูกับเด็กอาจารย์อาจจะมองงี้มีการจัดการเรียนการสอนมีโจทย์นะครูให้เด็กทำอะไรเด็กมี action อะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไปไปดูตรงประเด็นเรื่องพวกนี้ อ่าใช่ไหมแล้วก็มีสภาพแวดล้อมใช่ไหมอ่ามีการจัดสภาพแวดล้อมยังไงที่เอื้อให้เกิด ให้เด็กเขาได้ เรียนด้วยตัวเอง
แนะนำตัวเองกันก่อนชื่ออะไรบ้าง
อ่า ครับผมก็คือคนพูดก็คือครูชาลีมโนรมนะครับซึ่งเราก็รู้จักกันแล้วครับเพราะว่า ไปเจอกันที่สถานที่ศรีสะเกษพอดีครับอาจารย์
ครูปุ๊ค่ะ เปรมปิติ หาญทนงค่ะ
ผมอดิเรกสมบัติวงศ์นะครับ ก็ไปเจออาจารย์ที่ โรงเรียนตะกาศ ประชาสามัคคีมาแล้วนะครับกับครูชลีครับ ทีนี้เราจะอยู่ถึงห้องเรียนนะครับ เนื่องจากว่าห้องเรียนเนี่ย สองคาบแรกเขาจะจบตอน สิบโมงสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์จะอยู่ที่ห้องเรียนเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ถูกไหมครับ
ถ้างั้นเราขอขอพาไปก่อนเลยไหมเดี๋ยวเราจะไม่ทัน ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยว เรา อ่าเดี๋ยวเราจะไปแบ่งแบ่งกลุ่มตรงตรงหน้าตึกอีกทีหนึ่ง
ของว่างนี่จะทานตอนไหนครับ
นะ อ่านะ ก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วก็มาทานของว่าง ใช่ไหมอ่าแล้วก็แล้วก็ค่อยคุยอีกทีหนึ่ง ครับผม
ที่โรงเรียน